อีกเช่นเคยเนาะค่ะ
ว่าสองกับเจ็ดด้วยเพื่อไทยก็ได้หยัง
มื้อนี้ก็สิมาตามหาแนวทางนำปู่40 เนาะค่ะ
ได้
เต็มสูตรของปู่40เนาะค่ะบนเนาะค่ะปู่สิให้บนบ่ค่ะ
สาม ศูนย์สี่ เอากูไม่ได้เปิดกล่องอยู่
วิไตเติ้ลซื่อๆบ่ต้องฟ้าว
เอาว่าแม่นนั่นว่าแม่นสังเกตกับนั่นว่ามันรวยเพื่อไทยบ่แม่นเนาะ
อันเจ็ดกับสองนั่นพระได้ให้มาน่ะ
เต้ปูดิติโอ้ยบ่เอา
ปูปูที่เพิ่นอยู่ในถ้ำพุ่นเด้
เต้บ่เอาเพิ่นอยู่ในถ้ำเพิ่นอยู่เลิกโพดบ่เอา
อ้าวเพิ่นอยู่เลิกเอาปีนี้ยังบ่สักเด้บ่ปีนี้ยังบ่หลุดเด้บ่สัก
เออ ปีนี้ยังบ่ได้สัก
ไปแล้วเด้
ย่าน
ปีนี้ยังบ่หลุด
ย่าน
โอ้ย
ย่านต้อง
สิเมาน้ำปู
เว้าอั่นลาก
เมาน้ำพอสากบ่อยู่ในถ้ำดอกนี่แปดตัวเดียวว่างั้นนี่บาดนี้ ตัวเดียวคือเก่าของบ่ได้
เปิดรถอ่ะ
เปิดแล้ว
เว้าอยู่นั่น
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ตามแนวทางต่องวด
อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะ ของปูเนาะค่ะไห้ตองวดเนาะค่ะพี่น้องคือสิลืมกันเนาะค่ะมัน
งวดนี้พ่อสาก็ให้เม็ดเดียวคือกันล่าง
เพราะว่าปูไห้ตองวดเนาะค่ะพี่น้องเขาตรงๆเนาะค่ะแปดสามเนาะค่ะ
หังบ่เฮ็ด
เขาตรงๆอยู่แต่ว่าอันตะตองวดคนก็สิลืม
แม่น
ลืมมาแล้วกระโดดเนาะค่ะตะตองวดพุ่น
ครับเพราะว่าให้ให้ไต่ตองวดเด้เพราะว่าแล้วแล้วก็ให้ก็ลืม
เม็ดเดียวไปเรียนรถล่างท่าน
งวดนี้พี่น้องค่ะบ่
มักเรียน
ย่านลืมถ้าย่านลืมก็จดไว้เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ในโทรศัพท์แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาจักเอาตัวใดไปเล่นงวดนี้
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวตัวใดงวดนี้เอาว่ามา
บ่ทันบอก
เอาเอาคร่าวๆเบิ่งมี
นี่นี่ นี่นี่ นี่ผมบ่ได้เว้าอยู่นี่
ล่างเฮาคัดเน้นให้บ่ถือ
เม็ดเดียว
ล่างคัดเน้นให้บ่ถือบ่ค่ะ
ล่างพร้อม
นั่น
เม็ดเดียว
อุ้ยนั่งทางไหน
หืม
พ่อขึ้นไปทางน้ำปูปูสินั่งทางใด
อย่าเอา
หมุนกล้องบ่ถือเดี๋ยวครับ
นี่ละ อันนี้สูตรเต็มมันมันมันเข่าอยู่เนี่ย
อันนี้งวดที่แล้วอะครับ
อืมค่ะ
แม่นที่แล้ว
เอองวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเฮาเฮาให้แต่สองสามห้าสาม
เป็นแต่เสียดายเนาะครับสองสามแหมโอ้ย
เนาะเสียดายคักมัน
สองสามห้าสาม
ขึ้นแต้ม
เป็นเสียดายยังเลข
เฮาเฮาเน้น
หนึ่ง
ดับสองสาม
สามนะเน้นสาม
ค่ะ
สองสามเลข
ตัวเดียวบน
เพราะว่าสาม
ดับ
เฮาเน้นแปด
สามมันมาแห้งเนาะค่ะปัว
แม่น
มันมีแต่แปะมีแต่หาสามเท่านั้นว่างั้น
เฮาเลยเน้นแต่ตัวนี้ สองสามห้าสามมันมันมาออกสี่สองซะ
ค่ะ
แปดเก้า
เพราะว่าเต็มสูตร
บ่ถือ
เก้าแปดกระดับทั้งบนทั้งล่าง
ของปูก็มีเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
เน้นแต่แปดโอ้หก
เลขตัดเลขวินก็มีเต็มสูตรมีอยู่เต็มสูตรบ่หลุดจักเที่ย
แม่นเศร้าเศร้าคู่ตรงตรงๆ
อันนี้งวดที่เราได้ล่ะค่ะปูนี่
งวดที่เศร้าเก่า
งวดที่เศร้าเก่าอันนี้เป็นก็สิเป็นงวดวันที่งวดสามสิบเนาะค่ะ
งวดที่สามสิบคือตัวนี้
งวดที่สามสิบ
งวดที่สามสิบ
โอ้งวดที่สามสิบปูก็คัดออกมาแล้วเนาะ
มันจะมีอยู่สิบหกตัวสิบหกคู่
สิบหกคู่
งวดที่ 105
เลขดับ
เลขดับมันเด้
เอาเลขเลข
เลขดับ
เลขดับงวดที่ร้อย
ดับว่ะ
อยู่ตลอด
ห้า
งวดก่อนเฮาดับสามหลักสิบเด้
เก้าเก้าทั้งสิบโอ้ทั้ง
อ๋อครับ
นี่งวดก่อนเฮา
หน่วยทั้งโอ้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อันงวดอันงวดก่อนดับเก้าบนล่างเนาะครับเนาะ
อ่ะ
งวดก่อนเฮาดับ
งวดก่อนดับเก้าบนล่าง
เฮาดับสามหลักสิบมันนี่เด้นี่
ค่ะ
เฮาดับตัวนี้
งวดนี้ดับคนละโต
เฮาผันมาคัดเอาแตะสองสาม
ดับสอง
ห้าสาม
ดับสองหน่วยดับหาลักสิบงวดนี้
มันก็นอกสี่สองออกตัวนี้
ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยมันยังเดินอยู่
โอ้คันบ่ตัดออกเข้าตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
แม่นมันจะมีตรงๆงวด
บ่พูดถึงถ้าบ่ตัดถ้าว่า FC เพิ่นมักเพิ่นก็คัดเอาคือเก่า
งวดนี้มันจะเป็นงวดที่สามสิบ ตัวนี้
ในงวดที่สามสิบ
โอ้ไอ้ อันนี้งวดวันที่
งวดก่อนเฮาดับสามหลักสิบเก้าดับหลักหน่วยเด้ทั้งบนทั้งล่างนะเก้า
ค่ะ งวดนี้ดับยังคะปู่
งวดนี้ดับสี่หลักสิบ
โอ้
ดับ
ดับสี่หลักสิบ
ดับสี่ดับสามดับห้า
สามหน่วย
สามดับหลักหน่วย งวดที่หนึ่งร้อยห้าคือกัน
โอ้ค่ะ
มานี้สิเพิ่มตัวนี้เองนี่ห้าดับสิบหน่วยล่างงวดที่หนึ่งร้อยห้าคือกัน
อ่าหลักสิบหน่วย
ห้าดับหลักสิบ
หลวง
อุ้ย ผม
หลวงปู่จับคู่
ล่าง
ผมขาดหนีหมดแล้วทั้งล่างทั้งบนแล้วหา
หลัก ดับหลักสิบหลักหน่วยห้าแต่วันบ่มีในนี่หรอก
นี่หากระตัดหนีแล้วทั้งล่างทั้งบนแล้วอยู่นี่
เอาบ่มีในตัวนี้เห็นบ่ค่ะ
แม่น
งวดนี้ได้จักได้จักคู่ค่ะปู่
อัน
สิบหกคู่
สิบหกคูณบ่ค่ะ
บ่อันที่ตัดออกแล้วไหมครับ เดี๋ยวจะคู่บัดนี้
เหลือสิบหกคู่
เดี๋ยวสิบหกอืม
เขาเอาแต่เลขดับไปซื้อนะยังบ่ทันได้คัดเน้นมันนะ
อ๋อค่ะ
เก้า
คันเฮาคัดเน้นให้เพิ่นบ่ถือให้ก็เอาไปคัดเน้นเอาแต่กัน
แม่นอยู่ค่ะ เอาเอาตัวมากรถเนาะค่ะปู่
มันยังเดินต่อเนื่องของมันอยู่
โอเคเอาสมุดเอาสมุดมาจดหน่อยจดหน่อย
โอ้ยให้ปู่เว้าก่อนก็ได้ดอกเปล่าแล้ว
ยกเอาเลย
<laughs> จดเอาเดี๋ยวอั่น
เดี๋ยวสิลืมอีกว่ะ
เดี๋ยว FC สิลืมอีกก็สิลืมจดลืมเอาอีก
ส่วนบนเฮาให้ตัวนี้เนาะที่แรกเนาะนี่ต่องวดได้เลย
ครับ อันตะตองวด
แม่นงวดที่ห้าสิบแปดบนมันจะมาอันนี้เฮาเลยมาคัดเน้นหน่วยบนนะแต่ว่าเฮาดับดับเก้ามาในเฮาเด่นแปดตัวเดียวเฮาเลยมาเอาหกหกแปดเก้าแปดเนี่ย
ครับแม่นอยู่ครับหกแปดเก้าแปด
นั่นละนั่นละ เฮามาเน้นเน้นในสองตัวงวดก่อน
อันนี้บนนะคะ
งวดก่อน
นี่ตัวใดปู
มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้
หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่ง
อันนี้คือเต็มสูตร เต็มสูตรล่างเนาะครับ ปูเนาะ
แมน
เต็มสูตรล่าง
มันจะมีอยู่
หกหนึ่ง
อืม
หนึ่งหกเอาเต็มสูตรไปเลยไปกลับพร้อมสองหกสามหก
อืม อืม
หกหก
อืม
หนึ่งแปดสองแปดสามแปด
หนึ่งแปดสองแปด
หกแปด
สามแปดห่วยจด บ่ทันเป็นไรเร็วแท้
หกแปดเขียนหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าอันนี้เต็มสูตร
ลองไปถือไปดูไปเลย
เอาซุ่มสี่หนึ่งสี่สามสี่หกสี่แปดสี่เก้าอันคือยังอันกากบาทปูคือกากบาทตัดบ่คือตัด
มันดับเนี่ย
โอ้มัน
สี่
โอ้ตัดโอ้ตัดตัดเลขดับ
สี่ดับ สิบ นี่เด้สามดับหน่วยนี่เด้มันก็มีสำนั้น
โอ้ส้มสีสมมันส้มสีสมสีเหลืองมันตัดแล้ว
อืมไม่ต้องเอา มันจะมีหลักสิบมีสี่สี่ตัวหลักหน่วยมีสี่ตัวนะ
เดี๋ยวปูเขียนตัวเด่นหลักสิบให้อยู่ตัวเด่นหลักสิบหน่วยสี่ห้าแปดหนึ่ง
มาหนึ่งถึงสองตัว อันนี้บนเนี่ย
โอ้
บน
โอ้อันนี้ อันนี้บนเนาะครับเนาะ
แมนบนเป็นบน อันนี้ของงวดก่อน อันนี้จะเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าหรือเปล่าเป็นงวดที่ห้าสิบเก้ามาหนึ่งถึงสองตัว
หมวดที่ห้าสิบเก้า
ไป
หลักสิบหน่วยบน สี่ห้าแปดหนึ่ง
นี่บทเดินนี่ดี
อืมครับ
งวดที่ห้าสิบเก้างวดก่อนมันงวดที่ห้าสิบแปดมันเป็นสิ ส่วนล่างมีอยู่สิบหกคู่เห็นบ่
ค่ะสิบหกคู่
ลัก
เอา FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ
ลักสิบ
อันนี้คือหลักสิบหน่วยบน
ลักสิบมันจะมีหนึ่งสองสามหกลักสิบมันหนึ่งสองสามหกลักหน่วยมันก็จะมีหนึ่งหกแปดเก้านะอันนี้ตรงๆไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แม่นเป็นหลักสิบหลักหน่วยแล้ว
เขียนหลักหลักสิบหน่วยบน เขียนไปน้ำใบรถ
กันนี่ดิมาพ่อ
ว่าบ่พอแล้วข้างล่างจงไว้หยัง
เอากระจงไว้ล่างหันเดกระจงไว้หยังกระจงไว้ล่างหันเด
มันโมเมนอันตัวนั้นบนมา อันนี้เลขล่างเนื้อ
อันนี้เลขล่างเด้
ฮะ
อันนี้เลขล่างเด้
ล่างบ่ค่ะ
บ่คือกัน
อันจับคู่น่ะ
นี่แม่ล่างบ่ค่ะปัว
แมนล่างเด้
ล่าง
เอาโอเขียนผิดมาซะ
เลขล่างเด้
อันตัวตัวสี่ตัวหันหลักสิบหน่วยบน
สี่ตัวนั้นแม่นบนเขาก็เขียนใน
โอ้ อันนี้เขียนไว้ก่อนสิค่ะ บน ขึ้นไหม
เอาไหมเอาไปไหม
พี่น้องเฮาเต็มสูตรล่าง 16 คู่ตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ
แม่น
หกหกนี่กลับบ่
ห่วยกลับเป็นเก่าๆเถอะแม่
ครับเป็นเก้าเก้า
อืม
หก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 อยู่บ่ต้องกลับติ
FC สันได้อยากกลับก็กลับ
อยากกลับก็กลับ
อยากกลับก็กลับเนาะค่ะกลับหัวขึ้น
อันนี้คือเต็มสูตรเต็มสูตรเนาะครับท่านผู้ชมมีจักคูล่ะ
สิบหกคู่
สิบหกคูเนาะครับเนาะ
สิบหก
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
คู่ ตรง
ครับ
ตรง
ตรงตรง
ตรงตรงๆ
ตรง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 ๆก็เป็นเลขเจ็ด
เขาเรียกเกียรติอยู่ไสเลขอันนี้อะเขาเป็นสัญลักษณ์แหม
แม่นบอกว่าเป็นเลขเจ็ด
โอ้
คือว่าตรงเจ็ดเห็นปะ
เออ สัญลักษณ์แหมหัวแตกบ่เห็นบ่
อันนี้สุดเต็มได้อ FC เด้ออันนี้สุดเต็มล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับได้อพี่น้องได้อแคปหน้าจอไว้ครับผม
ล่างล่าง ไปคัดเอาไปคัดเอา